ค่ะ สุจินตนานะคะ อยากให้กำลังใจน้อง Chatcha Thawee เป็นศิลปินน้องรุ่นใหม่ เอี่ยมเลยนะคะ ในในในสมัยของสุนะคะ เพราะว่ารู้จักแต่ศิลปินรุ่นเด้อเด้อตอนนี้มา ได้ศิลปินน้องใหม่ ซึ่งมีพลังมหาศาลนะคะ เธอเป็นอาจารย์จบมาจากอเมริกา สิ่งที่เธอกำลัง วาดฝันให้คนดูคือโลกสีชมพูนะคะ ที่มีความงดงาม มีความสดใส และ มีความลึกล้ำในตัวเองนะคะ ทุกคนจะต้องมองด้วยความตั้งใจว่าในนั้นซ่อนอะไรอยู่นะคะ เหมือนเรากำลังหาหน้าคนอยู่ใน รูปภาพใดรูปภาพหนึ่งนะคะ อันนั้นก็เป็น สิ่งที่น้อง Chatcha ที่อยากจะ มีอารมณ์ทางศิลปะที่เป็นสุนทรีภาพนะคะ ที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นงานที่เป็น abstract แบบซอฟต์ขนาดนี้นะคะ abstract เราจะออกมาในลักษณะที่เป็น เอ่อเอ่อแรงนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย abstract ทางอเมริกาเนี่ยบ้านเรา จะ นิยม น้อยนะคะ แต่ต้องขอบอกว่าจากที่เห็นงานของน้อง Chatcha เนี่ย ในชีวิตก็ชื่นชมคนอยู่ไม่กี่คนนะคะ ที่ชอบงานศิลปะ แต่ต้องบอกว่าเออน้อง Chatcha เป็นคนหนึ่งที่สุหันแล้วเห็นแล้วหันไปมองอีกรอบหนึ่ง แต่สุเป็นคนมองศิลปะด้วยความรวดเร็วนะคะ เพราะเนื่องจากอาศัยเคยดูงานศิลปะมาเยอะท่องเที่ยวใน ชมรมศิลปะ ก็ไม่น้อยนะทั่วโลกไป museum ชอบไป museum ก็เป็นคนที่ออกแบบ เพราะฉะนั้นเราก็จะชื่นชมศิลปินนะคะ เพราะเราเป็นแค่ดีไซเนอร์ แต่สิ่งที่น้อง Chatcha พยายาม ใช้พู่กันออกมาให้คนเห็นตัวตนของเธอนั้น น่าพิศวงค่ะ ทุกคนต้องหาคำตอบเองนะคะ เพราะเป็นความชอบส่วนตัว ทีนี้จะบอกว่างาน Chatcha เนี่ยเป็นงานที่เออจะดูเหมือนง่าย คือการใช้สีนะคะ แต่เป็นสีที่ผสมยากนะคะ นี่หลายๆท่านก็ ใช้งาน abstract นะคะ ในรูปแบบต่างๆ แต่ของน้องเขาก็เป็นรูปแบบที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งสุเองก็ไม่ใช่คอศิลปะมากมาย แต่เป็นคนชอบดูของสวยอย่างเดียว ก็ไม่ทราบว่าตัวเองรสนิยมเนี่ยเอ่อเป็น hardcore ประเภทไหนนะคะ แต่ว่าศิลปินที่ชื่นชอบ มีแวนโก๊ะมีใครที่อยู่ในบนโลกใบนี้โมเน่ มีอารมณ์ต่างแตกต่างกันไป สุไม่ได้แบบชอบงานดุดันอย่างเดียว แต่ชอบงานที่มีความลึกล้ำนะคะ ความลึกล้ำของของตัวตนของศิลปินเองเนี่ย เป็นสิ่งที่เขาต้องสร้าง ไม่งั้นจะไม่เห็นตัวตนเขา แต่สิ่งที่เขาพยายามเอาตัวตนเขาออกมา ในรูปแบบของโลกสวยงาม ไม่ใช่โลกสวยนะคะ โลกสวยงาม เป็นสิ่งที่เขามีอยู่ในใจเขาว่าโลกนี้สวยงาม เราอยากให้โลกนี้สวยงาม อย่างที่น้องเขาคิดอะค่ะ ก็เลยคิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาพยายาม express ในในในสีสันในในรูปภาพในรูปแบบนะ ใช้ความละเอียดถี่ถ้วน พยายามเอ่อทำให้คนรู้สึกได้ในอารมณ์ของเขานะคะ อันนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาลองดูน้องศิลปินผู้นี้นะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ที่อเมริกา ก็นำความรู้ความสามารถที่ได้ศึกษามาพยายามถ่ายทอดออกมาในพู่กัน แล้วก็มาสอนรุ่นน้องที่รักงานศิลปะต่อไป ก็หวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นศิลปินที่มีเอกลักษณ์ของตัวตนของตัวเองนะคะ งานของเขาคล้ายๆคนหนึ่งที่สุรู้จักที่สิงคโปร์นะคะ ก็เป็นคนเอเชียเหมือนกัน สีสันที่น้องเขาใช้เป็นสีสันเอเชียนะคะ เพราะฉะนั้นงานของที่เคยผ่านตามาเนี่ย ก็จะมีอิบราฮิมฮุสเซนนะคะ ที่เขาใช้ใช้ใช้สีทำทำนองเป็นเอเชียเลยนะคะ แล้วก็ดังมากที่สิงคโปร์ รูปแพงมากนะคะ รูปหนึ่งห้าล้านบาทนะคะ ซึ่งหวังว่าน้องชัชชาจะประสบความสำเร็จในอนาคตอย่างดี ด้วยความที่คิดว่าเชียร์ใครแล้วคงไม่ค่อยผิดหวังเท่าไหร่ค่ะ ก็ฝากไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ